ไปจ้าทุกคน ไปใส่ท่อกันจ้า ยายๆ กับเขยหล่าออกทุ่งแล้ว คันแทคูขาดบางนั้นก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะทุกคน ให้รถไถมาทำเสร็จแล้วค่ะ ไป เราไปดูกันสิ ไปตูไปลูกไป วันนี้อากาศดีบ่ฮ้อนเด้อจ้า แดดบดๆ แน่จักหน่อย ฝนก็เซาตกแล้วล่ะติ พุ้น ลาวแบกท่อไปใส่แล้ว เฮ็ดจั่งใดต่อไปบุบาดนี้ อ้าว ลืมขวดน้ำมาให้พ่อใหญ่ดอนเสย เข้าไปกินเอาโลดเด้อ พ่อใหญ่ดอนเจ้า เตรียมไว้แล้วแต่ไม่ได้ถือมา แห้งหมดแล้ว คุณยายเรามาเบิ่งข้าวแล้วเหรอ เดี๋ยวยายใส่เสื้อเหลืองมานะ ไป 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 เปลกล้าใส่มาดำยาย อันนี้กล้าอีหยังคะนี่ ดำอยู่นี่ บ่ ข้าวลาวยาวปานนี้แล้วติ ข้าวเหี่ยมันก็กินได้อยู่บ่ ป๊าด ข้าวงาม ข้าวงามเขียวเบิดเหรอ โอ้ย ลืมเอาหวิงมาสอนฮวกเนาะ นี่แหม ที่หม่องร่องๆ สิแหม ติ นี่เดี๋ยวยายอีหยังบ่อนอยู่นี่นี่ เอาพี่ดอนแล้วกวนไว้เหรอต้น นี่เดี๋ยวอาโยมาเฮ็ดเหรอ แล่นมาทางใดบุ เตี้ย มึงนี่ พุ้นน่ะ มา มา อย่าไปลุยน้ำ นี่นะคะทุกคน ที่มันขาดเรียบร้อยแล้ว ฮะ ใส่หม่องเก่าบ่ได้ มันสิพังอีก เลยไปเปลี่ยนหม่องใส่ พ่อใหญ่อ่อนว่า พอได้ขัง ฮะ มันคือบ่ขึ้นเป็นกองๆ ให้แหน่
ผ้ายางเอาออกบ่นี่
เอาออกแล้วเนาะ อีหยังก็ยาย
บ่ไปคือเก่าติ
บ่ไปดอก ฝนบ่ตก อัดพอให้มันอยู่
ว้าย น้ำมาว่า คนหัวหญ้าจะทับ เลี้ยงไว้ตีนกู เอาหัวหญ้าตีนกูไปทับไว้
เดี๋ยวเราว่าบ่เชื่อใจปานใด
เอาอันดินแห้งลงซะก่อน วางมันเสมอ
สูงบ่ล่ะ
บ่
หาผู้เชี่ยวชาญมาได้หลาย
ไผ พ่อใหญ่ลำเราบ่เฮ็ดจั่งซี้ หือเราถางๆ ไปเลย มันเลยพัง เอา ผู้เชี่ยวชาญมาตรวจการ ท่านประธาน
ประธานมาตรวจงาน
ประธานหนึ่งนอนแล้ว
โอ้ย มันเล่นอิหยังเด้
นี่เด้ กล้ามันสิจักอยู่จักอยาก ปุ๋ยมาว่าจะกิน
ไปซื้อปุ๋ย มันก็เป็นงงๆ ซั่นคุณ
เออ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ สอตัว
บ่ หม่องนี้คือบ่ก้นให้มันไปเสมอกัน
มันคันได้แล้ว
ไม่ถาม
เออ จะถามดูเลยโถ
เออ ลืมถือน้ำมาให้ว่าหั่น เอามาเนาะ
แต่เบิ่งตอนแล้วเด้อ มาพาเพิ่นเถอะ โอ้ย เมื่อย
มันสิบ่สูงกว่าสิทางคน
นี่ว่ามันลอยแหม
เอาอีก
บ่ ตัวนี้ต้องเอาดากลง มาสูงดอกแม่
เอา มันเหินเด้คุณ มันไม่เสมอกัน
กันให้มันค่อยไปทางหุ่น
คือกันก็ต้องเอานี่ลงอีกเนาะ
ก็ก้นให้มันเสมอเด้ บ่แม่นติ มันก็เป็นห่างๆ อยู่บ่ยาย หรือมันพอดี ตกแต่งใหม่จ้า หืม แล้วว่าหยังเกาะ เดี๋ยวเราสิไปแต่งอยู่ยาย อย่าเพิ่งไปเฮ็ด วิถีชีวิตชาวนาเกิดมา
แม่นี่ส่ำนี่พอแล้วเด้เนาะ
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ